ปลายทางของพวกเธอก็คือการทรมานนั่นเอง และไม่ใช่การฆ่าทันทีด้วยนะ เป็นการทรมานแล้วก็ให้ตายอย่างช้าๆอะไรประมาณนั้น วิธีการทรมานเพื่อให้เหยื่อเจ็บปวดจนต้องยอมรับสารภาพนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายสารพัดเหมือนกัน ก็สวัสดีชาวสัมภเวศิลป์ Creepy Case ทุกคนนะครับ อันนี้เราอยู่ใน Creepy Case เนาะไม่ใช่สัมภเวศิลป์ปกติ ก็จะเป็นช่วงที่มาพูดเรื่องถึงคดีอะไรต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ แต่ว่าเออใน อี พี นี้เนี่ยมันมันอาจจะมีความเหนือธรรมชาติขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เจ็บปวดประมาณหนึ่ง แล้วก็เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้คือการล่ามดในซาเลม ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินเรื่องซาเลมเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแม่มดนะ ซึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับแม่มดก็จะแบบว่า ถ้าเกิดว่าเราให้เรานึกภาพคือการล่าแม่มดแล้วก็แทงคนที่คิดว่าจะเป็นแม่มด ซึ่งการแทงคนที่เป็นแม่มดมันก็ไม่ได้แทงถูกเสมอไปอะไรเงี้ย หรือว่าแม่มดมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เกิดว่าใครเคยเล่นบอร์ดเกมบอร์ดเกมหนึ่งที่เป็นซาเลมอ่ะ ก็จะแบบว่าเหมือนเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหม แล้วก็หาว่าใครเป็นแม่มดในการแพร่เชื้อ ซึ่งมันสามารถแพร่เชื้อได้อะไรเงี้ย เป็นหลายๆคน มันทำนองนั้นเลย เรื่องราวเหล่านั้นเคยเกิดขึ้นจริงๆเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่เกี่ยวกับซาเลมในการแทงแม่มดแทงถูกแทงผิดเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็อยู่ในยุคช่วงไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยรู้จักกันในนามของการไต่สวนคดีแม่มดแห่งซาเลม หรือว่า Salem Witch Trials เนี่ย เกิดขึ้นในระหว่างปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เนาะ หรือเมื่อประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ปีมาแล้วด้วยแหละ คือเมืองซาเลมเนี่ยตั้งอยู่ในรัฐแห่งหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเนาะ ซึ่งก่อตั้งโดยกลุ่มอพยพชาวพิวริตันประเทศอังกฤษเนี่ย พวกเขาปกครองตนเองโดยมีศูนย์กลางของชุมชนในในชุมชนของเขานะ อยู่ที่โบสถ์ไป แล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความหวาดกลัวต่อเหนือสิ่งธรรมชาติต่างๆในแผ่นดินใหม่นี้ ซึ่งความเชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติเนี่ยก็ถูกแบบว่าเหมือนแบบส่งส่งต่อกันมาว่ามันจะมีความเชื่อเรื่องของแม่มดต่างๆ หรือว่าการแบบเกิดโรคภัยต่างๆที่แบบมันเหนือธรรมชาติมากๆ เหตุการณ์ไต่สวนครั้งนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีเด็กสาวในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าแบตตี้เพลิสเริ่มมีอาการชักแล้วก็ส่งเสียงกรีดร้องต่างๆออกมา แล้วก็โวยวายว่าถูกเข็มทิ่มแทงแล้วก็เจ็บตามร่างกายมากๆ ตามมาด้วยเด็กสาวอีกสองคนที่ชื่อว่าอาบิเกลวิลเลียมแล้วก็แอนพัตแนมเนี่ยทั้งหมดตะโกนคำพูดที่มันไม่ใช่ภาษาคนแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่แบบทุกคนไม่เคยได้ยินออกมาเว้ยแล้วก็บาทหลวงแล้วก็หมอต่างๆที่พากันมองเห็นอาการเหล่านี้ก็ต่างพากันวิตกมากๆเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยความรู้ทางการแพทย์หรือว่าชีววิทยาต่างๆรวมไปถึงจิตวิทยาเนี่ยมันอยู่ในระดับที่เป็นพื้นฐานมากๆจนไม่สามารถสันนิษฐานโรคต่างๆได้นะก็คือเหมือนกับว่าในยุคนั้นน่ะโรคใหม่มัน มันแบบว่ามันไม่เหมือนยุคนี้ไงที่เราสามารถรู้ได้ว่าอันนี้โรคอะไรโรคอะไรโรคอะไรมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วซึ่งถ้าเทียบก็คือเหมือนแบบโรคอหิวาอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนอ่ะก็ฆ่าชีวิตคนใช่ไหมหรือว่าแบบว่าหมอยังไม่รู้ว่าไอ้นั้นโรคอะไรมันใหม่มากจนไม่มียามาแก้รักษาแล้วคนตายเป็นล้านๆอะไรเงี้ยเราว่าเนี่ยจะเป็นอีกเคสหนึ่งที่เออสันนิษฐานมาได้เป็นโรคอะไรจริงๆมันอาจจะเป็นโรคที่อยู่ในแบบอยู่ในชีวิตประจำวันปัจจุบันของเราอยู่แล้วอะแล้วปัจจุบันนี้มันสามารถรักษาได้แล้วใช่ไหมคราวนี้หมอในปีหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองอะก็ตีว่าโรคเหล่านี้เนี่ยไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันรู้สึกว่ามันแตกต่างมากมันดูมีความน่ากลัวแล้วก็แบบอยู่ๆก็พูดมาไม่ได้สับเลยสันนิษฐานว่าเด็กหญิงทั้งสามคนเนี้ยโดนแม่มดสาปนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องของซาเลมในการหาแม่มดนะคราวนี้ปฏิบัติการล่าแม่มดเนี่ยจึงเริ่มเปิดฉากขึ้นไปโดยให้เด็กๆชี้ตัวผู้ต้องสงสัยว่าบางคนก็ว่าบาทหลวงนะใช้วิธีบีบบังคับให้กล่าวหาผู้หญิงที่เข้ากับสังคมไม่ค่อยได้เริ่มจากซาร่ากูดซาร่ากูดเนี่ยเป็นขอทานหญิงเร่ร่อนแล้วก็ซาร่าออสเบิร์นหญิงสาวชราที่ป่วยจนไม่ค่อยไปโบสถ์ว่าปกติอ่ะคือผู้หญิงทุกคนก็จะเอออยากจะไปโบสถ์อะไรเงี้ยแต่ว่าสองคนนี้เป็นทั้งหญิงเร่ร่อนแล้วก็เป็นหญิงชราที่ป่วยจนไม่ค่อยอยากจะไปโบสถ์แล้วก็ทิทูบานะทาสหญิงผิวดำจากบาเบโดสซึ่งถูกกล่าวหาว่าสอนวิชาแม่มดแล้วก็ใช้มนต์ดำอันนี้เราว่าน่าจะมีเรื่องของสีผิวเข้ามาเกี่ยวแล้วเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยการแบ่งแยกชนชั้นสีผิวมันก็มีประมาณนึงแหละว่าเออคนผิวขาวเนี่ยมองว่าเป็นคนปกติส่วนคนผิวดำอ่ะอาจจะมีสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวมั้งก็ได้นะเพราะว่าตามความเชื่อคือสีดำอ่ะมันมันเป็นสีที่ไม่ดีมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ว่าคนผิวดำก็จะถูกมองเป็นอย่างนั้นไปอะไรเงี้ยมันเคยเกิดขึ้นจริงๆนะหลังจากนั้นเนี่ยเด็กๆก็เริ่มไล่ชื่อหญิงสาวในเมืองมาทีละคนนะแล้วก็เจ้าที่สืบสวนเนี่ยก็เริ่มที่จะเยือนบ้านทีละหลังชาวเมืองล้วนเกิดความหวาดกลัวแบบมากๆแล้วก็เกิดการระแวงซึ่งกันและกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนในครอบครัวเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าคนข้างบ้านเนี่ยเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ต่างคนต่างพากันชี้ตัวแม่มดเพื่อให้ตนเองเนี่ยพ้นผิดมีบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเพื่อนข้างบ้านเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับแม่มดเลยนะแต่ว่าเหมือนแบบเกลียดคนข้างบ้านนะก็เลยชี้ตัวว่าคนข้างบ้านเนี่ยเป็นแม่มดอะไรประมาณนั้นก็มีเหมือนใช้ความเป็นแม่มดมาป้ายความเกลียดให้แล้วก็แบบจะโดนฆ่าทิ้งอะไรประมาณนั้นนะจนภายหลังเนี่ยผู้คนก็ใช้การล่าแม่มดเป็นเครื่องมือในการกล่าวหาเหมือนที่เราบอกกันเลยแล้วก็กำจัดคนที่แตกต่างจากพวกตนรวมถึงคนผิวดำด้วยแล้วก็คนเร่ร่อนไปจนถึงคนที่เกลียดกันเองสรุปคือมีผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดเนี่ยทั้งหมดกว่าร้อยกว่าคนมีทั้งผู้หญิงและก็ชายที่พวกเขาคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่ละเว้นเหมือนกันคราวนี้ก็มีการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาไว้ว่าเอาไว้สำหรับแบบไต่สวนครั้งนี้โดยเฉพาะเลยโดยนำกฎหมายของอังกฤษเนี่ยที่บังคับใช้ในอาณานิคมนิวอิงแลนด์บัญญัติให้การเป็นแม่มดเป็นความผิดร้ายแรงถึงประหารด้วยการแขวนคอเลยนะเคหาสน์แม่มดซาเลมเนี่ยซึ่งเป็นบ้านของผู้พิพากษาจอมแขวนคอหรือที่ชื่อว่าโจนาธานคอวินเนี่ยเป็นอาคารเพียงแห่งเดียวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การล่าแม่มดแห่งซาเลมในปี หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบสอง โดยตรงที่ยังหลงเหลืออยู่ในณปัจจุบันนะการพิจารณาคดีเนี่ยดำเนินไปในลักษณะที่ว่าใครยอมรับสารภาพและซัดทอดไปจนถึงแม่มดคนอื่นว่าเป็นแม่มดได้อีกเนี่ยก็จะได้รับโทษเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและถูกปล่อยตัวไปส่วนใครที่ต้องการยืนยันตนว่าบริสุทธิ์ไม่ซัดทอดคนอื่นแต่ไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ตัวเองได้นั้นปลายทางของพวกเธอก็คือการทรมานนั่นเองและไม่ใช่การฆ่าทันทีด้วยนะเป็นการทรมานแล้วก็ให้ตายอย่างช้าๆอะไรประมาณนั้นวิธีการทรมานเพื่อให้เหยื่อเจ็บปวดจนต้องยอมรับสารภาพนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายสารพัดเหมือนกันหนึ่งในวิธีที่ผู้พิพากษาคอวินชื่นชอบที่สุดก็คือการรัดคอเหยื่อไล่มาตามตัวจนถึงข้อเท้าแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นจนกระทั่งเหยื่อเริ่มเลือดออกจากทางจมูกแล้วก็ทนไม่ได้และมีอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่ทรมานอันน่าสยดสยองมากคือจับคนมานอนแล้วก็ค่อยๆวางก้อนหินทับบนอกไปเรื่อยๆโดยเฉพาะใจคอรี่เศรษฐีชาวไร่ที่ถูกตัดสินประหารด้วยวิธีนี้เพราะเขาปฏิเสธที่จะรับสารภาพว่าใช้เวทมนต์ร่วมกับภรรยาซึ่งสุดท้ายเนี่ยเขาก็เสียชีวิตส่วนภรรยาก็ถูกนำตัวมาแขวนคอตายเช่นกัน หลังจากนั้นเนี่ยทรัพย์สินมหาศาลของคอรี่ก็ถูกยึดและแบ่งส่วนกันในลูกขุนและตุลาการของเมืองคือเหมือนกับปล้นทรัพย์สินคนรวยแล้วเอามาเป็นส่วนของรัฐบาลอะไรอย่างนั้นน่ะคือแค่เขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์แล้วก็เออกูบริสุทธิ์ไงแต่ไม่มีหลักฐานว่ากูบริสุทธิ์ตรงไหนอยากหลักฐานที่ที่แท้จริงคืออะไรวะว่าเราไม่ได้เป็นแม่มดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากใช่ไหมนอกจากว่าจะต้องป้ายโทษให้คนอื่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหมือนวิธีแรกที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราบริสุทธิ์จริงแล้วว่าเราสามารถชี้ตัวแม่มดเพิ่มได้เราก็จะถูกปล่อยตัวไปมันมันไม่ใช่ปะอย่างนี้ก็ต้องป้ายไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอมันก็ถูกต้องอ่ะเออคราวนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมสิบเก้าคนแล้วว่าที่ถูกตัดสินว่าเป็นแม่มดแล้วก็ประหารชีวิตโดยเอาตัวไปแขวนคอที่เนินเขาแกลเลอร์ฮิลมีผู้ถูกคุมขังทั้งหมดห้าคนรวมทั้งเด็กทารกคนหนึ่งที่เสียชีวิตลงในคุกยังไม่รวมผู้ที่ถูกทรมานจนตายอีกหลายชีวิตด้วยนะเรื่องราวนี้เนี่ยถูกไปถึงผู้ว่าการรัฐวิลเลียมฟลิปเขาจึงสั่งระงับศาลพิเศษนี้ทิ้งแล้วก็และตั้งศาลสูงสุดขึ้นมาใหม่ที่ชื่อว่า Supreme Court of Judicature และยังห้ามไม่ให้นำหลักฐานที่เรียกว่าเป็นหลักฐานความฝันหรือว่านิมิตอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้คือศาลสูงสุดตัดสินโทษจำเลยเพียงสามคนเท่านั้นจากห้าสิบหกคนซึ่งฟลิปเนี่ยก็อภัยโทษให้ทั้งสามคนพร้อมนักโทษอีกห้าคนที่กำลังรอประหารชีวิตก็คือหลักฐานความฝันนิมิตเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นหลักฐานที่แบบว่าไม่ไม่ใช่รูปธรรมอะแต่ว่าเป็นหลักฐานที่เฮ้ย เหมือนเหมือนเป็นทางความคิดมากกว่าว่าเคยเห็นเคยฝันถึงคนนี้ว่าเป็นแม่มดอะไรอย่างเงี้ยมันมันดูเป็นนามธรรมเกินไปแล้วก็เรื่องแบบนี้ใครก็คิดขึ้นมาได้เออแล้วก็ป้ายความผิดได้เหมือนกันเนาะกระทั่งเดือนพฤษภาคมในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยผู้ถูกไต่สวนทุกคนได้รับการตัดสินว่าไม่มีความผิดและถูกปล่อยตัวไปจนสิ้นเดือนมีนาคมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดก็ไม่มีใครถูกคุมขังแล้วการไต่สวนการล่าแม่มดแห่งซาเลมเนี่ยจึงปิดฉากลงในที่สุดและก็ในเวลาต่อมาเนี่ยก็ได้มีการรื้อฟื้นแล้วก็แก้ต่างให้ผู้ถูกกล่าวหาในคดีแม่มดซาเลมนะจนถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก เนี่ยแอนพัทแนมหนึ่งในสามของเด็กหญิงที่กล่าวหาผู้คนมากมายตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ยอมรับสารภาพว่าตนเองน่ะโกหกแล้วก็เป็นพยานเท็จโดยอ้างว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นการล่อลวงจากซาตานต่อมาในปี หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด เนี่ยรัฐบาลแมสซาชูเซตส์ที่ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมและก็ยกเลิกผลของการดำเนินคดีไต่สวนแม่มดที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง นะสภานิติบัญญัติเนี่ยจึงผ่านรัฐบัญญัติให้ลบล้างมลทินผู้ที่ถูกต้องตัดสินว่ามีความผิดและก็ได้รับโทษประหารอีกทั้งจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกหลานของคนเหล่านั้นที่ถูกประหารหรือว่าถูกทรมานจนตายในยุคนั้นทั้งหมดปัจจุบันเมืองซาเลมเนี่ยกลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นแหล่งศูนย์รวมของผู้ที่ชื่นชอบเรื่องไสยศาสตร์ลี้ลับเวทมนต์ต่างๆว่าจะต้องไปเยือนเมืองนี้ให้ได้กลายเป็นว่าเมืองที่เคยล่าแม่มดในอดีตนั้นนะกลับเฟื่องฟูกลายเป็นเมืองแม่มดจริงๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะสุสานของเมืองซึ่งมีอนุสรณ์สถานการล่าแม่มดแห่งปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยไว้ด้วยเป็นลานหญ้าปลูกต้นไม้สิบเก้าต้นแทนผู้ที่ถูกประหารด้วยการแขวนคออยู่ข้างสุสานเนาะก็จริงๆก็มันมันน่าโหดร้ายที่ความรู้ทางการแพทย์หรือว่าวิทยาศาสตร์มันยังเข้าไม่ถึงในยุคนั้นที่แบบมันแบบต้นยุคมากๆแล้วแบบทำให้เรื่องของความเชื่อความแบบความฝันตายต่างๆหรือว่าไสยศาสตร์มันมันแทรกแซงในชีวิตประจำวันจนทำให้มีคนเดือดร้อนเป็นจำนวนหนึ่งเกือบแบบเป็นร้อยร้อยคนอะไรซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงไม่ใช่แค่บอร์ดเกมซาเลมที่เรารู้จักกันอันนี้ก็เป็น creepy case เคสหนึ่งที่อาจจะไม่ไม่ใช่อยู่ในช่วงยุคในวัยเราแต่ว่าก็เกิดขึ้นจริงๆและมีการล่าแม่มดจริงถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเรื่องแม่มดไสยศาสตร์ก็ต้องไปเมืองซาเลมให้ได้เพราะว่าเหมือนเมืองซาเลมอ่ะเขาจะผลักดันเรื่องเรื่องนี้คือไหนๆก็เป็นเมืองที่ถูกต้องสาปว่าเคยมีการล่าแม่มดเกิดขึ้นใช่ไหมเขาก็เลยผลักดันเมืองนี้ให้เป็นเหมือนมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีสุสานต่างๆที่เราสามารถไปเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมได้แล้วก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองในเมืองนี้ได้เนาะนี่ก็เป็น Creepy Case ใน อี พี นี้แล้วถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องน่าสนใจว่ามีเรื่องอะไรรู้สึกว่ามีมีเรื่องหนึ่งที่มีคนเม้นมาแล้วเรายังไม่ได้หาข้อมูลเดี๋ยวเราจะลองไปหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าเลยแล้วเหมือนกับว่ามันหลอนมากเลยน่าจะห้ากะโหลกเดี๋ยวทุกคนรอติดตามไปเลยแล้วสำหรับ Creepy Case ใน อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้เราเจอกันใน อี พี หน้าไปแล้ว